ทำนายฝันว่าถูกหวย พร้อมเลขนำโชค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีความฝันที่หลายคนคงอยากฝันถึงนั่นคือฝันว่าถูกหวย ความฝันนี้มีความหมายซ่อนอยู่มากมาย บอกใบ้ถึงโชคลาภความสำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องที่ต้องระวัง มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูคำทำนาย พร้อมเลขเด็ดที่คุณไม่ควรพลาด การฝันว่าถูกหวยมักจะเป็นความฝันที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกดีใจ หรือมีความหวังค่ะ แต่ในทางโหราศาสตร์ ความฝันนี้อาจไม่ได้หมายถึงการถูกหวยจริง ๆ เสมอไป มันมีความหมายเชิงลึกซ่อนอยู่ ในแง่บวก ความฝันนี้บ่งบอกถึงโอกาสดีๆ ที่กำลังจะมาถึง คุณอาจได้รับโชคลาภในรูปแบบอื่นเช่น ความสำเร็จในงาน ความรัก หรือได้รับของขวัญบางอย่างจากคนใกล้ตัวค่ะ แต่ในทางกลับกัน หากคุณฝันว่าถูกหวยแล้วรู้สึกไม่ดี เช่นเสียลอตเตอรี่ หรือโดนแย่ง อาจเป็นสัญญาณเตือนเกี่ยวกับการใช้เงิน การลงทุน หรือการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตค่ะ ความหมายเฉพาะตามรายละเอียดในฝัน รายละเอียดในความฝันมีความสำคัญมากค่ะ เพราะมันช่วยให้เราตีความหมายได้ชัดเจนขึ้น เช่น ถ้าคุณฝันว่าถูกหวยรางวัลใหญ่ นั่นแสดงถึงโอกาสใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต แต่ก็เป็นสัญญาณให้คุณวางแผนและใช้โอกาสนั้นให้คุ้มค่า หากฝันว่าถูกหวยเลขเล็ก ๆ อาจหมายถึงความสำเร็จเล็ก ๆ ที่คุณจะได้รับในเร็วๆ นี้ แต่ถ้าฝันว่าถูกหวยแล้วเงินหายไป หรือเสียหวย อาจเตือนให้คุณระวังการสูญเสียบางอย่างเช่น การเงิน หรือความไว้ใจในบางคนค่ะ เลขนำโชคจากการฝันว่าถูกหวย หากคุณฝันว่าถูกหวยเลขนำโชคที่เกี่ยวข้องคือ 36 39 69 369 และ 639 อย่าลืมนำเลขเหล่านี้ไปลองเสี่ยงโชคดูนะคะบางทีโชคลาภในฝันอาจกลายเป็นจริงขึ้นมาก็ได้ แต่ที่สำคัญ ควรเสี่ยงโชคอย่างพอดี และใช้วิจารณญาณในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ข้อคิดเพิ่มเติม ความฝันว่าถูกหวย นอกจากจะเป็นสัญญาณแห่งความหวังและความโชคดีแล้ว ยังสะท้อนถึงความปรารถนาในชีวิตที่เราคาดหวังค่ะ อย่าลืมนะคะว่าโชคลาภที่ดีที่สุดคือการลงมือทำและวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมาย แม้คุณจะฝันเห็นโชคใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มทำอะไรความฝันนั้นก็อาจเป็นเพียงฝันค่ะสำหรับใครที่ฝันว่าถูกหวย ขอให้โชคลาภในฝันกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ